มันต้องทำดีๆ แต่ว่าเสียงมันก็พอได้อยู่นะทุกคน โอเคครับทุกคนก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็เข้ามาอยู่กับช่อง อาเวฟ Racing อีกแล้วนะครับทุกคนหลังจากที่เราหายไปโคตรนานเลยนะครับทุกคนประมาณผมไปดูในช่องประมาณสี่เดือนได้นะครับทุกคนหลังจากกลับมาครั้งนี้ก็จะแบบแอ๊กแอ๊กขึ้นหน่อยนะครับ เพราะว่าแบบ เราคิดถึงแล้วไงคิดถึง เอฟ ซี ไงแล้วหลังจากนี้ก็จะมากลับมาทำคลิปแล้วนะครับทุกคนก็คือวันนี้เรามีคอนเทนต์นะครับทุกคนมาตามมาดูตามมาดูตามมา นี่นะครับเราก็มีสองคันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะ มีคอนเทนต์ไม่รู้ว่ามีสาระหรือเปล่านะครับเราจะเอาท่อชาญสปีดของเวฟร้อยสิบไปใส่เวฟร้อยยี่สิบห้าคันนั้นนะครับทุกคนนี่มาดูท่อท่อชาญสปีดนะครับอันนี้เป็น ท่อผ่าผ่าเปิดนะครับทุกคนก็ ประมาณนี้คอมันใส่ได้นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าที่จะตรงกันหรือเปล่านะครับนี่อันนี้ก็คือผมได้ทำการคลายน็อตไปแล้วนะครับทุกคน เพื่อแบบไม่คลิปมันนั่นนะ นะครับคลิปนี้ก็ง่ายๆสั้นๆเลยผมแค่อยากลองดูอะทุกคน นี่ยังไง ท่อชาญสปีดเรา ทุกคนก็ไม่รู้ว่า เฮ้ยเหี้ยเหี้ยงัดแข้งแตกซะหน่อยวะ นี่นะครับก็รถเราก็ยังสภาพเหมือนเดิมนะครับทุกคนดูกังๆเลยนะครับทุกคนไม่ได้ทำอะไรร้อยยี่สิบห้าก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูท่อเฮงก่อนมาดูท่อก่อน นี่นะครับเป็นท่อเฮงสุพรรณนะครับผมแต่ว่าป้ายมันลอกแล้วนะครับอันนี้ ร้อยยี่สิบห้าคันนี้ผมได้ทำการฟิตเครื่องใหม่ไปหนึ่งรอบแล้วนะครับทุกคนแต่ว่า คลัตช์ลื่นนะครับดูทุกคนเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะคลัตช์มันลื่นมากเลยนะครับ เยี่ยทุกคนแล้วดูกางเกงผมดิ นี่นะครับ มันสตาร์ทวืดไปเลยอะทุกคนแต่ว่าถ้ารู้จังหวะมันก็ สตาร์ทง่ายนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามานี่กันต่อเลย นี่นะครับท่อชาญสปีดเราจะเป็น คอไล่นะคอไล่นะนี่นะครับชาญสปีดเดี๋ยวเราจะทำการ ใส่กันเลยนะครับทุกคน ผมไม่รู้ว่าผมหายไปนานแล้วกลับมาทำแบบนี้มันจะโอเคหรือเปล่ามีคนดูหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้อง ลองดู นะครับผมนี่ บอกเลย ท่อเฮงสุพรรณนะครับอันนี้ผ่าหมกนะเฮงสุพรรณนะครับผม โอเคทำการถอดออกมาเลย นี่นะครับเฮียท่อโคตรใหญ่ทุกคนดูดิ ท่อแม่งโคตรใหญ่ นี่นะครับปากท่อก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวให้ดูคอก่อนนะครับว่ามันใส่กันได้ไหมทุกคนนี่ มันทรงเดียวกันเลยนะครับผมมันใส่ได้นี่ประมาณนี้แล้วเราก็จับใส่คันหมดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอทำการคันก่อนแล้วผมจะไปสตาร์ทเบิ้ลฟังเสียงให้ฟังนะครับทุกคนโอเคประมาณนั้นเดี๋ยวขอคันแป๊บนึงนะครับโอเคไป โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการใส่เสร็จแล้วนะครับเฮียทุกคนดูดิทรงโคตรตลกว่ะ ดูดิครับทุกคน เฮียตลอท่อร้อยสิบ ที่เกินดูนะครับอันนี้คอตรงหมดนะครับนี่ นี่นะครับแต่มันอันนี้มันจะใส่ไม่ค่อยสุดนะครับผมถอยออกมานะครับเพื่อว่าแบบตรงยึดมันจะได้ตรงกันนะครับผมทุกคนอู้ทุกคนดูดิสภาพรถแม่งอย่างกังเลย ดูครับ โอ้ ดูไม่ได้เลยทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการเก็บใหม่นะครับถ้าเรามีสปอนเซอร์เข้านะทุกคนเดี๋ยวจะทำการทำร้อยยี่สิบห้ากันเลยนี่ร้อยสิบก็ขอไว้แค่นี้นะทุกคนนี่ ขอเปลี่ยนแค่ดุมหลังก็น่าจะพอแล้วนะครับแรงละแค่นี้ก็ขี่ได้แล้วนะครับสวยเลย ประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรา ให้ฟังเสียงเลยแล้วกันครับแต่ยูนี่น่าจะ เบิ้ลได้ไม่มากนะครับทุกคนเพราะว่ามันอยู่ในหมู่บ้านนะครับเดี๋ยวเราจะออกไปเบิ้ลอีกทีนึงนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราสตาร์ทให้ฟังกัน มันจะสตาร์ทวืดๆนิดนึงหน่อยทุกคนเพราะว่ารถมันคลัตช์ลื่นนะครับ ดูดิ ดูดิก็คือแบบถ้าสตาร์ทไม่โดนจังหวะมันมันก็สตาร์ทยากไปเลยนะครับทุกคน อือหือ เฮีย มันต้องทำดีๆ แต่ว่าเสียงมันก็พอได้อยู่นะทุกคน เดี๋ยวฟังไกลๆดูครับ เออเสียงมันได้นะนี่ลูกเดิมนะทุกคน ท่อชาญสปีดผ่า ฝาอย่างมาแป๊บตะแกรงนะครับ โอเค โอเคทุกคนเดี๋ยวประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมพาออกไปฟังเสียงที่นอกหมู่บ้านนะครับเพราะว่าในนี้แบบมันดังแรงมากเลยทุกคนคือท่อมันดังมากเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปนอกหมู่บ้านกันเลย ก็ถึงนอกหมู่บ้านแล้วนะครับไม่มีบ้านคนเลยนะครับเนี่ยก็เดี๋ยวเรามาให้ฟังเสียงกันเลยนะครับ โอ้ยเฮียทุกคนแต่ดูทรงดิโคตรตลกเลยแล้วรถก็กังด้วยนะครับ เฮียเสียงประแจ โอเคเดี๋ยวเรามาให้ฟังเสียงกันนะผมทุกคนท่อชาญสปีดผ่าแป๊บตะแกรงนะทุกคนนะเดี๋ยวไปฟังดู อือดังโคตรแรงครับทุกคน โคตรแสบหูเลย ดูดิ เชี่ยแต่มันก็ดังเพราะอยู่นะทุกคน อย่างเอา นะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนทำพอแบบสนุกขำๆไปนะครับ พอแบบได้คอนเทนต์นะทุกคน เดี๋ยวก็คือเออเดี๋ยวกลับกล้องแป๊บ ก็คือแบบเดี๋ยวผมจะกลับมาทำคลิปแบบจริงจังแล้วนะทุกคน อันนี้สัญญาทุกคนเลย เดี๋ยวกลับมาแบบจริงจังแล้ว เพราะว่าผมก็อยากทำ YouTube เหมือนกันนะครับทุกคน แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีคนดูไหมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ มองคลิปนี้ว่าเป็นประโยชน์หรือเอาแบบว่ายังไงวะให้ทุกคนตัดสินใจเพื่อเผื่อแบบใครอยากใส่ยังไง มันมีทรงร้อยยี่สิบห้าด้วยนะท่อชาญสปีดนะทุกคน ใช่ใช่ประมาณนั้นนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่ากลับมาทำครั้งนี้นะครับอ่าคนดูมันจะยังเหลืออยู่ไหมนะครับทุกคน โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำอะไรทุกคนก็มาคอยดูกันนะครับผมก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ อาเวฟ Racing ด้วยนะครับทุกคนสำหรับแบบใครที่มีทริปไปไหนก็อย่าลืมชวนผมด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวขอสปอนเซอร์เข้าก่อน ผมจะเก็บรถใหม่แล้วนะครับทุกคน เออทุกคนเฮียอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะทำตลอนะครับทุกคนประมาณนั้นไม่ค่อยไม่ค่อยชอบทรงแว้นว่ะชอบเที่ยวนะครับชอบขี่ตลอโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับไป